แล้วเดี๋ยวเราไปเล่นแบบ
เอาไหนไม่รู้
เดี๋ยวถ้าเล่นแบบนี้เสร็จเราจะไปเล่นแบบ Brookhaven
มันไม่มีไฟฟ้า
หรือ
สี่ไง
ไม่ใช่นะคะเดี๋ยว
แต่มีแต่แพงๆแล้วตอนเนี้ย แล้วไม่รู้ไม่
เพศหญิงใช่ไหม เราต้องเลือกเพศหญิงนะเพราะเราเป็นผู้หญิง เรียกร้อง แล้วทุกคนมันเป็นแบบนี้
เชิญทางนี้ดีกว่าครับห้องน้ำครับผมเชิญครับ
อยู่ดีๆเรามาอยู่อายุ37ได้ไง เมื่อกี้เรา
จอดในบ้านได้ถ้าจอดในบ้านก็
ต้องอายุ01 ไม่ใช่เหรอ
ห้องน้ำชั้นล่างของเราเนี่ย
เนาะ
ใช้วัสดุนำเข้าเหมือนกันครับ
ทุกคน
วางจอดข้างนอกอะ
เราอายุ55แล้ว9โคตรเยอะเลย
อ๋อไม่เป็นไรครับถ้าคุณกั้งชอบสีอื่นเนี่ยเรายินดีเปลี่ยนกระเบื้องให้ครับ
แค่นั้นนะ1,600
สระว่ายน้ำของเราอยู่ที่คลับเฮาส์ครับผม เรารวมทุกกิจกรรมไว้ที่คลับเฮาส์ครับเพราะว่าเราอยากให้ลูกบ้านได้รู้จักกัน
แพงจัด
เพื่อรวมตัวกันและเป็นชุมชนที่เข้มแข็งครับ
ไม่รู้เลยฉันไม่รู้ว่ามันเท่าไหร่นี่ขนาดเมื่อวานนี้ให้มันไปจ่ายแทนอ่ะก็แค่300 บาท เออ
คนค่ะ อุ๊ย ตก อุ๊ย
เพราะว่าที่ให้จ่ายแทนเพราะให้จ่ายไปประชุมอยู่ตอนที่มันไปส่งของอ่ะ
ตกลงเอาหลัง
เออ
เดี๋ยวเรานะคะก็จะไปเล่น อันอื่น เราจะไปเล่น
300
เกมอื่นแล้วนะ
อะไรนะ
ทุกคนอาจจะงงว่า
เชียงราย ไกลจากเซ็นทรัลไกลใช่ป่ะ ก็สามไม่เกิน500กูว่าเต็มที่อ่ะ
อ่ะซักผ้าไหม
นี่ กด เดี๋ยวเราจะหยิบปากกา
อืมแล้วจองล่วงหน้า อืม
แป๊บนึงทุกคนขอ
เพราะว่าจองห้องสวนเสร็จก็ไม่มีอะไรต่อเลย
กล้องก่อน
แล้วทำไมไม่เอามือถือมาเข้าในแพ็คไอ้นั่นน่ะ
อะไรนะ
อ๋อมือถือเข้าในแพ็ค โอเค
แป๊บนึง
ต่ออีกแล้วก็เข้าติดกระจกไปข้างบนข้างบน ด้านบน ไม่ใช่มองแต่ด้านหน้านะด้านบน ที่ช่วงประมาณสักกี่เซนอะ60 เซน
ทุกคนอย่าดิ
มันไม่มีฝ้า ถ้าคอฉันสั้นที่เธอไปกี่เมตรอ่ะ
I want to
ฉันให้ส่งรูปเธอ ฉันส่งรูปให้เธอเธอไม่ให้ดูเหรอ
I think we could ก่อนนะ นึก แป๊บนึงทุกคน
เพราะนั่งร้านแค่ขนแค่สองครั้ง ก็อาจจะขน
บ๊ายบายอย่าไปก่อน7นะ